ดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการสื่อสารและเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเป็ดจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะวันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆนะคะ พันเชือกให้เป็นรูปร่างนะคะเชือกนะคะหรือด้ายก็ได้นะคะวันนี้คุณครูเป็ด พันจากไหมพรมนะคะให้เป็นรูปดอกไม้ รูปผีเสื้อนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องมีนะคะไหมพรมถ้าเด็กๆมีไหมพรมที่บ้านใช้ไหมพรมนะคะหรือมีเชือกใช้เชือกนะคะ หรือมีริบบิ้นผ้าก็ใช้ริบบิ้นผ้ากระดาษ1แผ่นนะคะที่เด็กๆเอาไว้สำหรับรองนะคะกาวในการทานะคะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆคิดไว้ว่าเด็กๆจะทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆทากาวนะคะทากาวลงไป คุณครูเป็ดจะทำเป็นเลข1นะคะคุณครูเป็ดก็ทากาวให้เป็นเลข1ไปก่อน แล้วคุณครูเป็ดก็จะใช้นี่นะคะ ใช้กระดาษนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะคุณครูเป็ดทำเป็นเลข1นะคะ นี่หางจะเหลือ หรือเด็กๆอยากได้เลข2เด็กๆก็ทากาวให้เป็นเลข2นะคะ ตามที่เด็กๆชอบ หรือผู้ปกครองมีแนวคิดแบบไหนก็ได้นะคะ ดูนะคะเลข2คุณครูทากาวลงไปแล้วก็ใช้เชือกวนตาม นะคะ ขออนุญาตวางนิดนึง แบบนี้นะคะเลข2เลข1คุณครูเป็ดไม่ค่อยเหมือนเลข1นะคะให้เด็กๆลองทำดูนะคะว่าเด็กๆทำเป็นรูปอะไรได้บ้างนะคะ แล้วเราพบกันในกิจกรรมต่อไปนะคะ